ไปต่อกันที่กองทัพภาคที่สองนะคะ เตรียมจัดงานน้อมรำลึกสมเด็จพระนเรศวรมหาราช กู้แผ่นดินประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะ ที่หน้าพระบรมราชานุสาวรีย์สมเด็จพระนเรศวรมหาราช กองบัญชาการกองทัพภาคที่สอง ค่ายสุรนารี อำเภอเมืองจังหวัดนครราชสีมา พลโทบุญสินพาดกลางแม่ทัพภาคที่สอง พร้อมด้วยนายชัยวัฒน์ชื่นโกสุม ผู้ว่าราชการจังหวัดนครราชสีมา นายวุฒิชัยวงศ์ปัญโย ปลัดองค์การบริหารส่วนจังหวัดนครราชสีมา และนายชนบรรลือ วัฒนพันธ์ ท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดนครราชสีมา ร่วมกันแถลงข่าวการเตรียมการจัดงาน น้อมรำลึกสมเด็จพระนเรศวรมหาราชกู้แผ่นดิน ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ซึ่งกองทัพภาคที่สองได้กำหนดจัดงานระหว่างวันที่ ยี่สิบสาม ถึง ยี่สิบห้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ตั้งแต่เวลา สิบหกนาฬิกา ถึง ยี่สิบสองนาฬิกา จัดขึ้นเนื่องในโอกาสครบรอบปีที่ หก ของการจัดสร้างพระบรมราชานุสาวรีย์ เพื่อสืบสานตำนานพระวีรกรรมอันกล้าหาญของพระองค์ท่านทางด้านบูรพาทิศ ให้อนุชนรุ่นหลังได้จดจำและสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ รวมทั้งเป็นการเปิดค่ายทหารเพื่อเป็นแหล่งท่องเที่ยว และเพื่อให้ภาครัฐภาคเอกชน ตลอดจนประชาชนทั่วไป ได้มีโอกาสถวายความเคารพ สักการะบูชา และแสดงออกถึงความจงรักภักดีต่อสถาบันพระมหากษัตริย์ รวมทั้งเป็นการส่งเสริมเศรษฐกิจ และการท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรมของจังหวัดนครราชสีมา และจังหวัดใกล้เคียงค่ะ โดยภายในงานนะคะมีการแสดงได้แก่การแสดงประกอบแสงสีเสียง มหาราชนเรศวร ชัยยานุภาพปราบไพรี แสดงโดย พลตรีวันชนะสวัสดีรับบทเป็นสมเด็จพระนเรศวร และคุณแอนโทเนียโพซิลรับบทเป็นพระสุพรรณกัญญา การแสดงโขนตอนรามเกียรติ์ชุดศึก พรามมาศกรมศิลปากร ตอนพระรามตามกวางลักษีดา มหาวิทยาลัยราชภัฏนครราชสีมา การแสดงฟันดาบ มวยไทยโบราณ นาฏยมวยไทย ดนตรีในสวน ดนตรีลูกทุ่ง โปงลาง การละเล่นพื้นบ้าน นิทรรศการพระราชประวัติ และมีการจำหน่ายสินค้าและอาหารที่ขึ้นชื่อของจังหวัดนครราชสีมา ในราคาประหยัดกว่า หนึ่งร้อย ร้านค้า ให้ได้เลือกซื้อในรูปแบบของตลาดน้ำ ตลาดย้อนยุค ตลาดชุมชนค่ะ การจัดงานในครั้งนี้นะคะ ทางกองทัพภาคที่สองหวังเป็นอย่างยิ่งว่า ภาครัฐภาคเอกชนและประชาชน ได้รำลึกถึงพระเกียรติคุณ พระปรีชาสามารถ และน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณที่สมเด็จพระนเรศวรมหาราช ทรงกอบกู้เอกราชของชาติไทย รู้ถึงคุณค่าของประวัติศาสตร์ไทยในท้องถิ่น อันจะสร้างความภาคภูมิใจและจิตสำนึกในการรักษาความเป็นไทย และแสดงออกถึงความจงรักภักดี ต่อสถาบันพระมหากษัตริย์ สร้างจิตสำนึกความเป็นไทย เป็นทหารให้กับกำลังพล ตระหนักถึงหน้าที่การปกป้องและรักษาอธิปไตยของชาติ เกิดการบูรณาการความร่วมมือทุกภาคส่วน เครือข่ายทางวัฒนธรรม หน่วยงานภาครัฐ ภาคเอกชน และประชาชน ในพื้นที่จังหวัดนครราชสีมา ทั้งนี้นะคะ กองทัพภาคที่สอง ขอเชิญชวนพี่น้องประชาชนทุกหมู่เหล่า ร่วมกันแต่งกายย้อนยุคสมัยอยุธยา เที่ยวชมงานน้อมรำลึกสมเด็จพระนเรศวรมหาราชกู้แผ่นดิน ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เพื่อสืบสานรักษาต่อยอดพระราชปณิธาน ในการอนุรักษ์ขนบธรรมเนียมวิถีไทย อันงดงามให้คงอยู่คู่ไทยตลอดกาลค่ะ